ส่วนกลุ่มชาวนาที่ปักหลักอยู่ที่ด้านหน้ากระทรวงพาณิชย์นะคะวันนี้เคลื่อนไปกระทรวงการคลังเพื่อทวงถามความคืบหน้าการจ่ายเงินรับจำนำข้าวและเตรียมเทข้าวเปลือกเพิ่มปิดทุกประตูของกระทรวงการคลังค่ะกลุ่มเกษตรกรชาวนาที่กระทรวงพาณิชย์รวมตัวกันเคลื่อนขบวนด้วยรถกระบะรถอีแตนและรถ6ล้อบรรทุกข้าวสารจำนวน6ตันเพื่อกดดันรัฐบาลเร่งให้คำตอบกับชาวนาในการเบิกจ่ายงบกลาง 20,000 ล้านบาท หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมได้ไปเท ข้าวสารกองไว้จำนวนประมาณ10ตันที่ประตูด้านหน้ากระทรวงการคลังตั้งแต่เมื่อวานนี้และอาจจะนำข้าวเปลือกไปเทเพิ่มปิดทุกประตูของกระทรวงการคลังรวมทั้งให้ช่วยรับซื้อข้าวที่ชาวนานำมาเทไว้และจะกลับมาทวงคำตอบภายใน7วันและหากยังไม่มีเจ้าหน้าที่มารับเรื่องก็จะปาไข่เน่าใส่เหมือนกับเมื่อวานนายณัฐวัฒน์ ชั้นอินงามผู้ประสานงานเครือข่ายชาวนาไทยเปิดเผยว่าสัปดาห์หน้าจะไปขอเจรจากับผู้บัญชาการทหารบกกรมราชทัณฑ์รวมถึงกรมการค้าภายในให้รับซื้อข้าวสารจากชาวนาที่กำลังเก็บเกี่ยวรวมทั้งให้ช่วยหาช่องทางการจัดจำหน่ายข้าวถุงของชาวนาและนำข้าวถุงขนาด5กิโลกรัมมาวางขายที่กระทรวงพาณิชย์ด้วยเพื่อช่วยชาวนาระหว่างที่ยังไม่ได้เงินรับจำนำจากโครงการรับจำนำข้าว